รู้รักภาษาไทย สนองความห่วงใยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สนตะพายใช้ได้ทั้งควายและคน คำว่าสนหมายความว่าเอาเชือกร้อยผ่านรูอย่างสนเข็ม คำว่าตะพายหมายถึงผนังช่องจมูกวัวควายที่เจาะให้ร้อยเชือกได้ กริยาที่เอาเชือกร้อยจมูกวัวควายนี้เรียกว่าสนตะพาย เมื่อสนตะพายวัวควายแล้วก็สามารถจูงวัวควายไปไหนๆหรือผูกหลักไว้ตามความต้องการได้ คำว่าสนตะพายถ้านำมาใช้แก่คนมีความหมายว่า ชักจูงให้เชื่อหรือทำตามได้ เปรียบเหมือนกับควายที่ถูกสนตะพายหรือถูกจูงจมูก เช่น เสียแรงที่เล่าเรียนมาก็มาก แต่กลับยอมให้เขาสนตะพายอยู่ได้